อนเงินไปแล้วมีไหมคนที่โอนเงินไปให้เขาแล้วเราไม่มีสัญญา มีไหมคะ ถ้ามีจบจากอาจารย์นี่ ไปไปที่บ้านเขาเลยถ้าเขาไม่มาเราก็ไปที่บ้านเขาเลยให้เขาเซ็นสัญญากู้กับเรามีหลักฐานชัดเจนมีผู้กู้มีผู้ให้กู้มีพยานมีผู้ค้ำ แล้วเก็บโฉนดไว้ แล้วพาลูกหนี้ไปทำสัญญาจำนองที่ที่ดินค่ะเอาโฉนดตัวนั้นกับสัญญานะไปทำสัญญาจำนองที่ที่ดิน ทำนิติกรรมจำนองแล้วเก็บสัญญาจำนองกับโฉนดและก็สัญญากู้เงิน การจำนองคือ การประกันการชำระหนี้ การประกันการชำระหนี้คืออะไร เมื่อเขามายืมเราแล้วเขาไม่มีเงินถึงเวลาเราไม่มีเงินจ่ายเราเราดำเนินการทางคดีทางศาลบังคับให้เขาขายที่ชำระหนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องยินดีต้อนรับค่ะวันนี้อาจารย์หมูสอนกฎหมายอย่างง่ายเรื่องพระราชบัญญัติทวงถามหนี้นะแล้วก็มาวิเคราะห์ข่าวในทีวีให้ฟัง อย่าเครียดกันนะข่าวในทีวีจากการที่